สวัสดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่เห็นทวิตพี่สาวเกาหลีต่างๆ แบบว่าไปซื้อบั้มแลกการ์ดอะไรต่างๆกันแล้วก็คืออิจฉาความซื้อหน้าร้านแล้วก็ได้ของเลยมากแต่คือทางเราก็ได้ pre ไปกับเว็บ Aladdin นะคะแล้วก็ส่งกลับแบบ DHL ก็คือถือว่าได้เร็วมากอยู่วันนี้วันที่ 16 เท่านั้นบั้มมันเริ่มขายวันที่ 14 นั่นแหละค่ะตอนนี้น้องก็มาถึงเราแล้วนะคะเดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันแล้วก็ลุ้นว่าจะได้การ์ดใครนะคะสุ่ม1ใน21คือแบบ อันนี้เป็นกระบอกโปสเตอร์นะคะ เขาให้มา2กระบอกอะ ในนี้น่าจะมีอยู่2ใบไหม ดูจากความนี่ แต่คือเราไม่อยากแกะโปสออกมาเลยอะทุกคน เพราะว่ามันแบบ มันม้วนกลับเข้ายากนะคะ อันนี้ก็คือมาประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันคือกี่แผ่นนะทุกคน คือแบบหลังๆมาเราไม่ค่อยเปิดออกมาดูออกมานับอะไรแล้วอะเพราะคือเราก็เก็บไปทั้งกระบอกเลย แล้วก็อันนี้มีกล่องในกล่องอีกทีนึงนะคะ บ้างนี้นะ หนักมากเลยอะ ตื่นเต้นมากเลยทุกคน คือจะบอกว่ารอบนี้เราค่อนข้างชอบ physical อัลบั้มนะคะ คือแบบ ตัวปกบั้มงาน art อะไรต่างๆ รู้สึกว่าน่าเก็บ มาเลยนะคะทุกคน มันดู ไม่หนาเท่าที่เราคิดไว้นะ แต่คือเราเห็นรูปที่เขาเอาเทียบกับบั้ม2020 แล้วอันนี้มันก็มีความบางกว่านิดนึงอะ แต่ถึงอย่างนั้นอะเวลาเห็นในรูปเราก็รู้สึกว่ามันหนามากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบไม่ได้หนาเท่าที่เราคิดไว้นะคะ แต่ก็หนาแหละ เดี๋ยวเรามาแบบว่าดูอัลบั้มแบบละเอียดละเอียดแล้วค่อยอีก2อันที่เหลือค่อยมาลุ้นการ์ดกันนะคะ ก็อันนี้คือตัวอัลบั้มนะคะทุกคนข้างหน้าข้างๆข้างหลัง แล้วก็ฝั่งนี้แบบที่ยังมีพลาสติกใส่อยู่นะ ถ้าเราถอดที่เป็นพลาสติกออก ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบเป็นตัว กล่องพลาสติกที่แบบเพิ่งถอดออกไป คือแบบดูการ์ดเลยได้ไหม
Oh my god แจมินนะคะทุกคน
โอ้ยไม่ได้คาดหวังจะเปิดได้แจมินเลย คือตอน 2020 อะเราก็แกะได้แจมินเหมือนกันทุกคน อันนี้ก็ได้แจมินอีกแล้วนะคะ เหลินจิ้นนะคะ แล้วก็เฮนเดอรี่เนาะ แล้วก็ไอเล่มนี้ ก็ได้เป็นการ์ดแจมินนะคะ อันแรกแล้วก็สติกเกอร์เป็นเหรินจิ้นนะคะ แล้วก็โปสเป็นเฮนเดอรี่ อ๋อ อันนี้มีโปสพับด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เห็นรูปนี้เราไม่สามารถไม่นึกถึงรูปที่เป็นหน้ายิ้มได้ที่มีคนไปแต่งเป็นแบบทุกคนหน้ายิ้มอะคือทุกครั้งที่เราเห็นรูปนี้เราจะนึกถึงไอ้รูปหน้ายิ้มตลอดแล้วก็จะคิดว่าอันไหนมันคือรูปจริงกันแน่เพราะรูปที่ติดอยู่ในหัวเราคือรูปที่เป็นหน้ายิ้ม มาดู photobook กันนะทุกคน เราว่าเย็บบั้มแบบนี้ก็คือเราไม่แน่ใจว่ามันจะหลุดยากหรือหลุดง่ายแต่คือที่แน่ๆคือแบบมันเปิดได้180ดีอะ เท่มากเลย คือแบบเราชอบ detail บั้มนี้อยู่นะ คือความอะไรพวกเนี้ยถึงเราจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องแต่แบบแต่มันดูเท่มากเลยอะคือถ้าเห็นแบบพวกรายละเอียด typo ตามใน photobook ที่เราเปิดผ่านๆมาเมื่อกี้ มันจะมีวันเกิดอะไรพวกนี้อยู่อะคือเรารู้สึกว่ามัน detail แล้วมันเท่ดี แล้วก็นี่คือเป็นพวกเนื้อเพลงนะคะ เพลงบั้มนี้แบบดีทุกเพลงเลย คือเราชอบทุกเพลงเลยตอนที่เปิดใน Live Countdown อะแล้วโดยเฉพาะเพลง Beautiful คือแบบ รู้สึกว่ามันเหมาะกับช่วงท้ายปีเหมือนกันนะ ประมาณว่า feel เหนื่อยๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแบบมีเพลงนี้ของ NCT มันก็แบบรู้สึก heal แล้วก็รู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจในการใช้ชีวิตต่ออะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นแผ่นซีดีนะคะ ในที่สุดก็หมดแล้วนะทุกคนคือแบบเปิดจนปวดหลังไปหมดแล้ว มาแกะดูบั้มนี้กันนะคะ อ๋อใช่เราก็คือเรารู้สึกว่าเล็บเรามันเข้ากับธีมบั้มรอบนี้มากแต่คือเราอะทำมาตั้งนานแล้วทุกคนคือทำตั้งแต่ก่อนที่จะประกาศ comeback อันนี้อีกมั้งตอนเห็น preview บั้มรู้สึกว่าแบบต้องเก็บเล็บอันนี้ไว้มาแกะบั้มอะเพราะว่า คือจริงๆมันก็ยาวแล้วแล้วมันก็เริ่มแบบเริ่มหลุดเริ่มลอกนิดนึงแล้วอะแต่ก็คือรอบั้มมาส่ง เพื่อที่จะให้มันดูเข้าธีมกัน คือ มีแววว่า จะได้แจมินทั้งสามบั้มไหม อ่ะก็คือเซตเดิม อันนี้คือสุ่มหรือเปล่าหรือยังไง อันนี้คือน่าจะได้แจมินเหมือนเดิมหรือเปล่า อืม แต่ว่ารอบนี้เป็นโปสการ์ดมานะคะ ขอบคุณที่ยังอุตส่าห์สุ่มมาให้นะคะ เป็นโปสการ์ดมาค่ะทุกคน ส่วนสติกเกอร์ก็เหรียญจีนเหมือนเดิม การ์ดก็เจมินเหมือนเดิม ขอร้อง คือสั่งมาสามบั้มคือแบบเอามาเพื่อลุ้นการ์ด แต่ก็นะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการแกะบั้ม Universe World Photobook นะคะ ก็คือผลที่ได้ก็ตามนี้เลยมีแค่โปสการ์ดที่อุตส่าห์สุ่มมาให้นะคะ มีเฮนรี่2ใบกับมาอีก1ใบ ที่เหลือก็คือแบบ copy paste เวอร์ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็รอคลิปถัดไปของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน